มีหิมะตกด้วยนะ
อ่าพี่วันนี้พี่มีค่าบอกว่าสวัสดีค่ะผู้บ่าวบ้านแหลมนี้พี่เพิ่นทักเราเด้อไอ้ผู้บ่าวเด้อเพิ่นรับเพิ่นรับทักทายเราเด้อบ้านหลังไหน
<laughs> เด็กน้อยเบิ่งหนัง ฮะ
เมื่อกี้หนูเอาขึ้นมาเมื่อกี้หนูเอาขึ้นมาเมื่อกี้หนูเอาขึ้นมาหนูเอาเจ้ขึ้นมาเมื่อกี้
เข้าออก
เออใช่
อ๋อเดี๋ยวให้ครู
ผู้บ่าวบอกว่ากินข้าวกันยังครับ ยังเลยจ้ากำลังทำอยู่ย่าง
มาคุยกัน ไอ เออโอเค พี่หอมสวัสดีค่ะผู้บ่าวบอกมาแล้วครับ สิบหกล้านดวงตาปังปุริเย่เดี๋ยวนะเพลงอะไรนะคะ ฟังฟังจ้า ข้างไว้เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอยู่นิ่งๆ
อย่าหันมาตรงๆนะต้องหันข้าง โอ๊ย
ในในของพี่กิตอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝน พี่ฝนสวัสดีจ้า
ผู้ฝนมาแล้วเหรอ
สวัสดีน้องจุฑามาศจ้า สวัสดีทุกคน
โฆษณาให้มั่งนะเดี๋ยวเงินเดือนป้าออกแล้วป้าจะเลี้ยงขนมอาชีนะพ่ออาชีฝากไปดูโฆษณาให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวเงินเดือน รณกรสวัสดีพี่อภิสิทธิ์ด้วยเด้อลูก ทุกคนแต่ไม่ชอบค่ะไม่ชอบไม่ชอบแฟนเด็กค่ะชอบกินคนแก่ ชอบกินคนแก่ค่ะทุกคนชอบคนแก่ค่ะ ปังมากออกใหม่อีกแล้ว
อยู่อย่างนี้แหละเนาะ
สวัสดีครับรณกรหนูน่ารักจังเลยรณกรมาหาคุณครูแล้ว ขออยู่นี่สักสองชั่วโมง
ใส่ตอง หันข้างแล้วหนึ่ง
หันข้างแล้วหนึ่ง เรียกแขกได้ อภิเษก เจ๊พอง อะไรนะเธอเป็นแฟนตัวยงฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วไหวหน้าก็เลยเหี่ยวเหี่ยวเดี๋ยว โอปอไปไหนคะโอปอโอปอโอปอเจ๊พอง นิรันดรหนาวค่ะดีมนี้ไม่หนาวอยากหนาวนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายทุกคนจะคุยเบาๆนะคะวันนี้คุยเบาๆพี่เต้ครับเอา
หนูหนูคุยเสียงดังเดี๋ยวเราจะเตะเข้ารถ
อยากสิคอยอ้ายได้บอ รักษาใจน้องได้บอแค่สิ่งเดียวที่น้อง เจ๊พองยังไม่ขึ้นนี่ปังปังทั้งสองคนใจไม่ลำดวนบอก
บ้างกล้องอ่ะเช็ดบ้าง
โอเคยัง
โอเคขึ้น
ครูฝนครูฝนขึ้นมาครูฝนขึ้นมาเดี๋ยวครูฝน
เจ๊ผ่องไปแต่งตัวบ่เจ๊ผ่องนี่
ดานีบอกว่าสามทุ่มครึ่งเลิกงานค่ะอ๋อ
ใช่ไหมเจ๊ผ่อง
อ่าตอนนี้มันอีกสิบห้านาทีพี่ถึงจะลงมันมันได้หนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาที สวัสดีครับผมโอ้สวัสดีครับน้อง ไอ้สวัสดีบอกว่าสวยน่ารักสวยน่ารักมากมายอ๋อยอเจ๊ผ่องใช่ไหมคะยอเจ๊ผ่องใช่ไหมคะเจ๊ผ่องโสดไหมคะนี่แหละทุกคนค่ะเดี๋ยวเขาว่าคุยเสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาเอาไม่มีเพื่อนคุยเลยเหงา เหงานะคะพี่หน่อยเร็ว อภิสิทธิ์ขึ้นมาหน่อยเร็ว อ่าคุณลันลานคร
เดี๋ยว
จีบคนขับแล้วหนึ่ง หูตึงสวัสดีจ้าผู้บ่าวนี่แหละครับเลยมาดูไลฟ์ทุกวันอุ้ยน่ารักมากเลยน้องชายสุดที่รักของพี่น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดในสามโลก ทำงานเหนื่อยไหม ทำไม ใช้แรงงานผู้บ่าวหนูขนาดนี้เนี่ย
นางขยันนางขยัน
ทำไมได้แฟนดีขนาดนี้อยากมีแฟนแบบนี้บ้างหาอีกสักสองคนซิ เดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม หายหมด บายบายอภิสิทธิ์ถ้าอยู่กับพี่นี่แหละครับเลยมาดูไลฟ์ทุกวันอุ้ยน่ารักมากเลยน้องชายสุดที่รักของพี่น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดในสามโลก ทำงานเหนื่อยไหม ยาวไปยาวไปเพราะเพราะเพราะค่ะ
สวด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 
นักร้องจำเป็นก็มานะคะ บอกว่าให้ถามผู้บ่าวคนขาเพิ่นว่างบ่ขันไม่ว่างเจอกันสาม
เป็นตากล้องไปแล้วค่ะ
ซ้ำแหง ทำไมซ้ำแหงจังอะ
ฮะ
ทำไมซ้ำแหงแท้
เราจะลงเวทีแล้วน้องแพรคุณครูจะลงเวทีแล้วทำไมเพิ่งมาล่ะคะลูกไปอยู่ไหนมา แบบสิว่าเป็นว่าเป็นไม่เกณฑ์มันบอ
<laughs>
เบิ้งมีงานนั่งหัวบ่
อุ๊ยใส่หมวกก็ยิ่งสวย
ใช่สวยเลิศหมวกคุณหนูน้อยหมวกแดง
ไปไหนน้องนกอยู่บนรถเหรอ
น้องลุงน้องลุงถึงยังไม่ถึงบ้านหรอกนางใจอยู่นะเงียบ คุณลันลาน คุณลันลานผ่านหรือยัง
อ่า
เห็นไหม
อ่ะ ไม่เห็นเหมือนเดิม ไม่เห็นเหมือนเดิม
ครูผมบอกว่า
เป็นตากล้องไปแล้วค่ะ
ซ้ำแหง ทำไมซ้ำแหงจังอะ
ฮะ
ทำไมซ้ำแหงแท้
ไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้ออายได้แต่ท่อนนี้
รถมา
แชะแชะ มุมซ้ายมุมขวาเฟ้อหนึ่งว่าสองอยู่นั่นเนี่ย เป็นสายลับมากเลยเอ้า เดี๋ยวว่าว่าหนาวหรอกนะแต่ไม่รู้จะใส่ธีมธีมไหนนะคะนี่ค่ะแล้วก็ในธีมเกาหลี สวยไหมคะ
ร้อนจังเลยร้อน
โฆษณาให้มั่งนะเดี๋ยวเงินเดือนป้าออกแล้วป้าจะเลี้ยงขนมอาชีนะพ่ออาชีฝากไปดูโฆษณาให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวเงินเดือนทุกคนแต่ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบไม่ชอบแฟนเด็กค่ะชอบกินคนแก่ ชอบกินคนแก่ค่ะทุกคนชอบคนแก่ค่ะ แม่ชะนีมาเองแม่ชะนีมาเองค่ะนางเป็นชะนีค่ะ มากเธอสวยมากเลยโอ้ อ่าพี่จันเจ๊ปอเขาสวยกว่าหนูอ่ะหนูจัดการพี่ปอลงไปแล้ว เอ ไอ บอกว่าคนนี้สวยกว่า ใส่เสื้อลายเขาว่ามีแฟนหล่อ สีพีช
เอ็นเจ๊ของคือน้าเย็น
ไม่เย็น แต่มีหลายแต่มีหลายห้องนะคะหัวใจมีหนึ่งดวงแต่มีสี่ห้องนะคะรับได้อีกนะคะรับได้อีกนะคะ ขึ้นมาคุยด้วยหน่อย แมนยู ขอบใจมากครับที่มาทักทายคุณครูเนาะน่ารักมากน่ารักมาก น่ารักที่สุดเลยลูกเอ่อลึกใต้ใต้คนน้อยสองคนนะพี่ เดี๋ยว
เน็ตใคร เอา
กดยาหนู
แคปคัทแล้วเหรอติดมีก็ลิขสิทธิ์หมดนะคะ
อืม มีมีมีน้องนางบอกมีมีมี
สายลุงกำลังเลิกงานบ่
ใช่ค่ะ กำลัง
เดี๋ยว หายไปไหนหมด ปังปังปังกำลังรีดผ้าให้เด็กจ้าผู้บ่าวบอกว่าหัวเหม่งหัวเหม่ง
จะจบเพราะฉัน พูดไม่รู้ ไม่มีเพื่อนพูดไม่มีเพื่อนคุย ไม่เน้น เจ๊ฝนบอก
เด็กกรอบ ยังโสเหล่เรื่องแฟนเด็กกันไม่หายนะคะ
รับใหม่รับ
สวยคะผู้ฝนถ้าต้องไปดึงขอยต้องไม่เอาอันสติ๊กเกอร์ ดึงไว้อย่างสี่
อ่า อ๋อดึงกราม
หน้าเดียวไหม ครูฝนหน้าเดียวไหม
เปียเปียผมสู้
ใช้
เหมือนวัน
ใช้ตัวนี้มันขึ้นกล้องมาก
ดูเด็ก
เอาเหรอ
ใช่
เป็นตากล้องไปแล้วค่ะ
ซ้ำแหง ทำไมซ้ำแหงจังอะ
ฮะ
ทำไมซ้ำแหงแท้
สาครบอกว่า พิจารณาปู่ผมไหมครับ มามาพิจารณาบอกมาเลยไอ้สาครบอกบอกคุณปู่ทักแชทมาได้เลยนะคะไอ้สาครคุณลุง